สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มธีวิถีโคราชบ้านเองนะครับผม ก็จะพามาชมวิถีโคราชครับผมบรรยากาศสวยๆครับบ้านนอกคอกนาบ้านเองครับผม นี่หนุ่มบาสกำลังตกเบ็ดกระชากครับตกปลาตะเพียนครับผม ครับ ใครที่อยู่กรุงเทพกรุงไทย ก็เข้ามาชมคลิปนี้ครับเพื่อจะหายคิดถึง บ้านหนึ่งครับผมไม่มากก็น้อยแหละครับนี่จะเป็นเบ็ดนาดินของหนุ่มบาสตกไว้นะครับผม ครับบรรยากาศสวยๆของบ้านเราครับผม ก็มีคนมาตกหลายคนแล้วครับ นี่ก็เป็นเบ็ด เบ็ดของหนุ่มธีนะครับอยู่ด้านนี้ครับ ตกไว้สามสี่คันครับ ครับก็รอติดตามผลงานครับจะหมานไหมครับ ถ้าหมานมีตั๋วได้ได้อัปเดตคลิปให้ดูกันแน่นอนนะครับผม ครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหนุ่มธีด้วยนะครับครับผม ครับหนุ่มบาสหนุ่มบาสเยอะนะครับ ไม่รู้ป่าอะไรครับ เดี๋ยวว่าลอกเสียไอ้บาสไอ้ท็อป สวิงมาสวิงมา เร็วๆ ครับตอนนี้ ไม่รู้ป่าอะไรครับผม ปลาอะไรปลาอะไร เร็วๆท็อปเร็วๆนวลจันทร์นวลจันทร์เร็วๆเปิดหน้าลอกไม่ได้เนี่ย โอ้โหเร็ว เร็วเร็ว มามามาสวิงด้วยตักได้ไหมล่ะ
มาถือ
เดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ยอย่าว่าดึงขึ้นเลย อืมเว้ย
ไปขึ้นไป
โอ้โหใจใจร้อนด้วยมันรอตักให้ด้วยไม่ต้องรอตักด้วย
โดนหน่อยโดนหน่อยจะดอก
ฮะ
แต่เมื่อวานมันยังเบียงใส่
ฮะโอ้โหไม่น้อยนะรู้กว่าครับ นะครับ
ใหญ่ทัน
ยอดสุดยอดครับ
มาถือเบ็ดฮะ ใส่เมื่อวานเลย
สุดยอดเลยครับมาแล้วครับตัวแรก ตัวแรกนี่เก็บค่ารถเหรอ
ตัดตัดไปครึ่งนึง
โอ้โหใส่สวยครับ
นะครับ เอ้ย
ประมาณสองโลครับ สองโล สองโลลง
เปลี่ยนฝั่งนะ
ครับโอเคครับเดี๋ยวให้หนุ่มบาสปลดปลากันครับ รอติดตามต่อไปใครจะได้ต่อไป
โอ้ตะกัวสองลูกด้วย
นี่ได้ปลาตะเพียนนี่พอนะพี่
ฮะ
ลูกปลาก็ทุกชาติได้ปลาตะเพียนพอไหม
ไปปลาตะเพียน เออโอเครอติดตามต่อครับ หาปลามุกกันเออเฮ้ย
ไม่ได้ปะ
ตัวกันไหน
ลูกปลาตุ๊กตุ๊กได้กระจาก
นั่งตุ๊กอยู่นี่นะ เออปลาตะเพียนก็ได้ครับผม ปลากระมังด้วย งามสวยงาม
ของกูไป
นี่ครับรอติดตามต่อครับ
โอ้นาย ใส่ใหญ่อยู่ใส่นี่
ใหญ่เลยนะเหี้ย
เออใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่านี้ เยอะมาเยอะมา ยิ้มลองนี่ ลากในลากได้
มาละมาละ
ตามไป
โอ้ใหญ่อยู่
ข้ามมาวัน ข้ามมาวัน ดึงปึ๊ด
เฮ็ด
สวยงาม
ถ้าของไอ้บาสมาเกียนนี่เขาปั๊บเลย
มึง มึงได้ดูไหมน่ะ
ดู
ไป
เออถ่ายสวยถ่ายสวย
อันเจี๊ยบ
เดี๋ยวยกชู
เฮ้อดอกนี่
ตีตีเลยครับ โอเคบัสตีเลยครับ ปลาอะไรวะใหญ่ด้วย
เหมือนเดิม
เร็วๆสวิงมาเร็วๆไอ้ท็อป ใจเย็นใจเย็นขึ้นได้ไหม เฮ้ยเอาไม่ต้องแล้วสวิงไม่ต้องแล้ว สวิงไม่ต้องแล้วครับ สวิงไม่ต้องแล้วครับ มาช้าเอง
บาสจะว่าฟังนี่
ฮะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
รุดเลย
ฮะ
ลองไปแล้ว
มึงจะตักทำอะไร
กันกระโดด
โอ้ย
เอา แบกโชว์ดิ
ไอ้เหี้ยดอกคือปลา
โอ้ยนี่เบรกจูเรื่อย
แบกโยน
ผมจะของไม่ติดเบรกปาก
ไอ้เหี้ยกระทั่งแสนสองเลย
เนี่ย
ยันแรกยังไม่ได้โยนเลยกำลังต่อตะกร้อมัดอยู่เลย
ยกออกไป
เดี๋ยวมันกินมันมันดิ้นกับน้ำเลย
ใส่ไปทำไมหรอก
ฮะที่มันขึ้นบุ้มเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ
โอ้ย หนุ่มบาสครับสองแต้มนะครับ สองแต้มเฮ้ย
เปลี่ยนฝั่งมานั่งทางกันไหมวะ
ต้องมาต้องมา
อย่าลืม อย่าลืมค่ารถเด้อได้หลาย นะ ค่ารถเด้อ ไอ้นี่รีบไปหาค่ารถมาให้กูด้วย อืม
ไปฝั่งไหนดีกับดีฝั่งนี้ก็ได้ไปกลางกลางเนี่ย
เก็บ ค่ารถไม่ได้เก็บเป็นตังนะครับเก็บเป็นเออเป็นป่านะครับวันนี้รถบ้ามาครับผม ไป ป่าไส้รูไส้สาม
ครับ
ไม่รู้ป่าอะไร
บัดปลานะครับผม ปลานี่ครับปลาขาวซอย
ปลากระหมอง
อันนี้
โอเค
นี่ครับ
เสียงผมบาติดแล้วครับ ปลาอะไร ตัวตัวใหญ่จริง
มันเดิมเนี่ย
ฮะ
มันเดิม
โอ้โหนวลจันทร์นี่แหละครับ หนุ่มบัสนวลจันทร์นี่แหละเฮ้ยโอ้โหหลุด
ไปแล้วครับ ตัวน้อยตัวแรกเลย
โมบีบเลยแหละ
เดี๋ยวพี่ไปพี่พี่สองตัวแล้วโมบี้
มันจะไปบอกหมูมันดิ โอ้โห
เรื่องไงวะ
เปลี่ยนได้ต้องมาเลย
เมื่อวานฉันมายอดไปไม่ได้แล้ว
ไอ้ต้องไม่มาได้ทุกตัวน่ะ โอ้โห ฮะ
อ๋อมันไงไม่เกี่ยวกับฉัน
โอเคครับไม่เป็นไรครับอันที่พลาดไปแล้วก็พลาดไป เดี๋ยวรอติดตามใหม่ครับ
อันที่พลาดไปแล้วก็สตันนิดนึงครับไม่เป็นไร
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆครับก็หิวเข่าหิวหน้าหมดแล้วครับผม ก็ หนุ่มบาสก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ก่อไฟมุกป่าครับ ครับผม นะครับ พอดี เซียนเหินเข้าไปตก ปามกับได้มานะครับ ปามกับครับเดี๋ยวมุกป่ากินนักเขาครับ
ครับครับโอเคครับ
อยู่ไปไหนตัว ครับกำลังมกปลาครับเพื่อจะกินข้าวกลางวันกันครับโอ้ไม่ใช่กลางวันละ ข้าวบ่าย ปลากำกับครับใส่สวย
เยอะใครกินปลาสวาย
ๆมกปลาโอ้หมอนั่นนั่งกินคนเดียวเลย
ปลาสวาย โคตรอร่อยอ่ะ
มกปลากำกับมาปลาตะกับไข่ไหม
ไม่รู้ไม่ได้พาดู
หอมมือ
เออ ไม่รู้ไข่ไหม
โคตรหอมอ่ะ
อะไรหอม
ปลาย่างอ่ะ
ปวดหอมเมื่อไหร่
ครับนี่ก็ได้หอยเชอรี่มาลูกนึงครับโอ้ไม่ใช่หอย อันนี้มัน หอย ครับเดี๋ยวจะมามกกันครับผม มกหอย มกหอยมกปลากินเขาด้วยครับ อ้าวโอ้ไฟร้อนเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าว
โอ้ช่วยช่วยช่วย โอ้บาสวางยาเว้ย โอ
ฉันวางไว้กินเดี๋ยว้แกไปจับทำไม เดี๋ยวไม่ได้วางยาแกวางไว้
ร่องใหญ่
มือโพงเลยครับ
เราบอกว่าเราต้องจับหูนะครับพี่น้องครับ
ร้อนร้อนร้อนครับโอ้นี่ครับ หนุ่มบาสย่างปลา
จำคูรูเลยครับ
หลายตัวแล้วมกไม่ใช่ย่างนกเนี่ยเรียกปลามกครับผม ครับอ้วนๆดูน่าจะไข่อยู่ครับเนี่ย เนี่ยหน้าตาคนย่างเนี่ย ครับอืม สามตัวอู้ปลาตะกับ หรือเบาหืนเข้าไปตก ทิ้งอยู่ตกเหยื่อกุ้งมา ครับเดี๋ยวรอกินข้าวพร้อมกันครับผม แผนกมกป่า
เพิ่มเพิ่มไหม
นั่ง นั่งมกป่าชิวๆเลย ได้มาเพิ่มไหม ฮะ ครับ
แม่ตะกุนเต็ม
อันอันนี้เขาเรียกหน่วยหาเสบียงครับหนุ่มเหินหน่วยหาเสบียง เพราะว่าพวกฉันตกปลาใหญ่กันหนุ่มเหินก็ชอบตกปลาน้อย เดี๋ยวนี้งักงักคือคนเมาเหล้าขาวไป อืมครับ หน่วยเสบียงก็มุกอย่างเดียวเลย อย่าฆ่าสัตว์หน้ากล้องดิ เสียบปากครับ ทะลุตูดไหม
นี่ครับไม่ทะลุครับ มันแข็งโพด
ครับ ใครที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยครับเห็นบรรยากาศนี่พอจะทำให้หายคิดถึงบ้าน ไม่มากก็น้อยแหละครับผม
จีเนสคือด้วย
มาเด้อกินข้าว
กินข้าว
ชวนมึงอยู่ไหนหรอ กับปุ๊มึงอยู่ไหน
ก็หลังจากกินข้าวเสร็จก็มานอนเฝ้าเบ็ดกันต่อครับผม มันรอลุ้นกันว่า ช่วงบ่าย ไปหาเย็น จะได้ตัวเพิ่มไหมครับ อืมเซียนเหือนก็ตกปลามกับอยู่ฝั่งนู้น นี่ครับรอติดตามกันครับผม
ครับปลาติดแล้วนะครับ ลากไปแล้วครับ ตอนนี้ปลากำลังดิ้นอยู่นะครับนวลจันทร์ใหญ่ครับ เอาละครับ เอาละครับตอนนี้กำลังจะยกขึ้นมาเรียบร้อยครับยกขึ้นมาแล้วครับ เอาขาหนีบไว้จะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้วครับ โอ้โหเป็นการตะครุบปลานะครับ
ปลาขาด
เป็นการตะครุบปลาโคตรเท่เลยนะครับนี่นะครับเราจะซูมไม่ดูนะครับ สูเกลือครับโอ้โหทั้งคนทั้งเบ็ดเต็มตัวไปหมดเลยครับตอนนี้
ปลาขาด โอ้ยเกือบไม่ได้
นะครับตอนนี้จะโชว์ปลาหน่อยครับโอ้โห
ครับ โอ้
ยอดครับยี่สุกไซส์สามโล
โอเค
สรุปของเออสรุปผลงานนะครับของนี้ของหนุ่มทีนะครับสามหางครับ ไส้ประมาณสองโลครับสามตัวแล้วก็ปลาขาวปลาตะเพียนปนกันนี่ของหนุ่มบาสนะครับผม อันนี้น่าจะสองโลกว่านะครับ ตอนนี้ไม่ถึงโลหรอกสามตัวเหมือนกันปลาใหญ่ ไหนของบักท็อป โอ้โห โคตรพ่อเอ้ยโคตรปลาบึกพูดผิด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอยกเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
มาดูพี่มึงนั่นนี่
โอ้ กูหล่อเกิน